โอเคเพื่อนครับโอ้โหสลับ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 มาเอ้ยมาเอ้ยมา สลับครับแล้วขอสลามอะไรกุ้มทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับเฮียริเช่นเคยนะครับในช่องของเฮียริสวิตเซอร์แลนด์แดนสยามเพื่อนครับ ก็เป็นช่องใหม่ของเฮียเองนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe กดดูดิ้ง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 กดทุกอย่างให้เฮียด้วยนะครับ เราอยู่หน้าเกมของ Sugar Rush นะครับภาคคูณพัน นะครับเพื่อนๆ request Sugar Rush มานะครับไหนๆจะเล่น Sugar Rush แล้วเราก็ มาจัดคูณพันเลยแล้วกันนะครับเอาให้มันรู้ดำรู้แดงรู้หีรู้แตกกันไปเลยบ้างครับนะ <laughs> วันนี้ก็วันอาทิตย์ด้วยเพื่อนครับวันหยุดของเพื่อนๆเนาะนะครับวันหยุดของใครหลายคนจริงๆวันนี้ไม่ควรเล่นบอกเลย วันหยุดแบบนี้คนเล่นเยอะโอกาสแตกถึงเรามันก็จะยิ่งยากนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนครับดูคลิปเฮียให้มีความสุขพอแล้วนะความทุกข์เฮียรับไปเอง ไม่ต้องไปเล่นนะครับ ดูอย่างเดียวพอแล้ว ก่อนที่เราจะไปลุยกันเพื่อนครับอยากขออนุญาตดูในกลุ่มลัคกี้ไทม์นิดหนึ่งนะครับ ซึ่งในกลุ่มก็มีหน้าที่ไว้แจ้งเกมเพื่อไว้ให้เราดูเป็นแนวทางในลักษณะนี้นะครับ แนวทางเท่านั้นไม่ได้ช่วยเราเล่นได้เล่นแตกเล่นบวกอะไรเลยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ แต่เฮียมองว่ามันเอาไว้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมากกว่านะครับ แลกเปลี่ยนเทคนิคแลกเปลี่ยนวิธีการต่างๆนานาก็พูดคุยจีบตรงจีบสาวนะครับเฮียก็เอาไว้ส่องสาวส่องเมียชาวบ้านเขาอะไรเงี้ย นั่นแหละคือประโยชน์ของเฮียนะ <laughs> ก็ประมาณนี้บ้างครับมา ถ้าซื้อแบบซูเปอร์ อุ๊ย 35,000 เลยเหรอ 35,000 นี่มันกี่เท่าวะ500 เท่าโอ้โหตาย ไม่มีปัญญาซื้อว่ะ แล้วมันก็ค่อนข้างเสี่ยงบ้างครับ เพราะฉะนั้นเราซื้อแบบธรรมดาพอแล้วกันนะ หวังให้มันไป combo ด้านในเอาเองเนาะ ไม้แรกเพื่อนครับจับไปที่ 7,000 scatter 3 ตัว เมลอนอีเมลอนมาลั่นเลย มา ส้มหลายๆลูกอมหัวใจ heartbeat สวยงามส้มลงมาตรงกลางระหว่างเรา ไม่ลง ยังไงมีไหมไม่มี อย่าว่าวเด้อไม่เอาเด้อ โอ้นักนักนักยังไงอะไรต่อ มึง combo ไตเวน โอบาเลยบาบา โอ้หนักเลยครับ ม่วงเต็ม นี่มึงต้อง combo แบบนี้ combo เป็นเพแบบนี้ เบาๆ 1,200 เหลือ3 ฟรีสปินมั้งครับ ส้มหลายๆมีม่วงไหลลงมา ลูกอมกลมๆตรงนี้ ไม่ได้ กลมๆได้ไหมไม่ได้เยี่ยมแกไอ้โพมงสุดท้ายจอบไม้เพื่อนจอบไม่จอบจอบไม่จอบจอบแล้วล่าว ไม้แรกก็ล่อเลยเหรอฮะ ไม้แรกล่อเลยเหรอ อะไรวะ Sugar Rush นี่กลายเป็นเกมที่แม่งเล่นโคตรจะยากไปแล้วนะครับยากไม่รู้จะยากยังไงแล้ว Sugar Rush เนี่ย เดี๋ยวถ้ามีทุนถ้ามันแตกให้เฮียนะเดี๋ยวได้ซื้อ super ฟรีสปิน ให้ดูแน่นอนมั้งครับ เฮียเชื่อว่าเพื่อนๆ เฮียรู้แหละว่าเพื่อนอยากดูนะครับเฮียก็อยากเล่นนะแต่ว่า สถานการณ์ณตอนนี้นะครับซื้อไม่ได้ ม่วง มีส้มไหลลงมาบรรจบ แล้วก็มีดาวหรือเปล่าตรงนั้นดาวไม่ได้ มีลูกอมยาวๆม่วงลงมาม่วง ปื้อปื้ออาเอออาเอออาเอออา แตกในหนึ่งดอก มึงแตกแล้วให้มันมีประโยชน์ โอ้ ที่แตกมาว่าวหมด โอ้ตายครับเพื่อนๆครับดูมันดิ ดูมันดิ น่าเกลียดอ่ะ ม่วงลงมา ม่วงสวยเป็นแพรแบบนี้ถูกต้องแล้วก็มีลูกอมยาวๆยาวหนองยาวอายาวหนองยาวยังไงไรต่อ ทรงมีทรงมีทรง ลูกอมยาวๆลงมายาวหนองยาว ยาวหนอง ยังไงไรต่อ มีทรงนะเลข10หมุน ตัวคูณเริ่มมา ส้มตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ ได้ดาวด้านบนแทน มา ลูกอมยาวๆ ตรงกลางคูณดีมากเลยนะดูดิ แตกในอีกสมหนึ่งสมดอก ต้องแบบนี้สิวะ ยังไม้นี้ไม่แตกอีกกูไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วถ้าไม่แตกอีกนะ โอ้โห มันต้องเป็นเกมของเราแล้วเพื่อนครับไม้นี้ อีก16หมุน ดาวลงมา สวย ทีนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะแตกมากแตกน้อยไหมครับจังหวะนี้มีคูณมีลายอะไรก็คูณแน่นไปหมดแล้วนะ ดูดิ แตกเหล่าไหมอ่ะอู้ยอย่าไปให้เบลอกูให้เบลอกูยังไงเลยต่อ ขี้แตก ขี้แตกขี้แตน ดาวแดง อุ้ยตรงนี้คูณ200กว่าแล้วครับเพื่อนครับ เราจะมีโอกาสได้เห็นคูณพันโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อแบบโหมด super free spin นะ เลข10หมุน แดงสวย ตอนนี้ได้มากี่เท่าแล้ว ส้มหลายๆ กำลังจะถึง500เท่า ม่วง สวยคูณ500กว่าแล้วเพื่อนครับ นุกกูเล่ พันเท่าแน่ พันเท่านะ พันเท่านะม่วงมาพันเท่า ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยคิดถึงว่าพันเท่าเนี่ย นี่ได้เห็นคูณพันแล้วไหมครับตรงนี้เห็นไหม ในที่สุดเราก็ได้เห็นคูณพัน อุ้ย20,000เลยเหรอวะดอกนี้สุดท้าย ลงมา ม่วงลายๆ โอ้ไม่ร้ายว่ะโอ้ไม่ร้ายดอกนี้ ยังเป็นกี่เท่าวะ กี่เท่าวะเพื่อนๆครับเกือบ 3,000 ไหม 2,655 เท่า โอ้โห โอ้ยถ้าแบบนี้นะ super free spin ก็ไม่ต้องซื้อแล้วเพื่อนครับ ซื้อเพื่ออะไร แม่งแตกขนาดนี้ เอาไงต่อพอแล้ว เลิกเลยดีกว่านะ หลายคนถามว่าทำไมเฮียยังไม่ประกาศผลคลิปในช่อง X1 นะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่าตอนนี้ช่องเฮียมันไม่ปกติ นะครับลงคลิปอะไรไปเนี่ยเสี่ยงบินแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวอาจจะไปประกาศในเพจแทน นะครับในเพจนะก็ไปติดตามเพจเฮียไว้ด้วยนะครับ โอเคเนาะ โอเค ไปเพื่อนครับสำหรับวันนี้ โดนกูดิ Sugar Rush ขอบคุณที่ request มาครับเพื่อนๆครับ <laughs> ไปเล่นแบบภาคปกติ สักทีดิมา ไปซื้อขำๆนะครับขำๆพอเอาแบบขำๆชิวๆแบบเราจะซื้อ bet เท่าไหร่ก็ได้จังหวะนี้บอกเลยซื้อได้หมดจังหวะนี้ แป๊บนึง ขยับเอาขอบดำออกไปก่อนนะ โอเค แต่จริงๆนะเวลาเฮียเล่น Sugar Rush เนี่ยส่วนใหญ่เฮียจะเล่นภาคนี้นะครับ ภาคปกตินะไอ้ภาคนู้นไม่ค่อยเล่น ไอ้ภาคคูณพันนั้นไม่ค่อยเล่น เฮียก็ยังยึดติดกับภาพเก่าๆอ่ะเพื่อนครับเพราะว่า Sugar Rush ภาคนี้มันเคยแตกแม็กวินให้เฮียไง จำได้ไหมเพื่อนครับ ยังจำกันได้ไหมดอกแม็กวินอ่ะ หลังจากที่ได้แม็กวินดอกนั้นดอกเดียวนะแล้วเฮียมาเล่นอีกก็ ส่วนใหญ่จะโดน นานๆจะหลุดแตกมาสักทีนะครับ แดงสวยมีส้มไหลลงมาบรรจบ ยังไงอะไรต่อ ส้มหลายๆดาวมีหรือเปล่ามีต่อ โอเคมีลุ้น ส้ม แดง สองหมุนสุดท้ายโอ้โห ทำไมไม่ขึ้นไปข้างบนวะ มึงคำนวณผิดที่เพื่อน โอ้ยถ้าไปอยู่ตรงคูณเมื่อกี้นะเฮียว่าแม็กวินไว้ครับดอกเมื่อกี้ สุดท้าย จบเพื่อนครับได้แค่ทุนคืนไปมาซื้อให้ดูขำๆแค่นี้แหละเพื่อนครับสำหรับคลิปต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยเจอกันใหม่คลิปต่อไปเพื่อนๆครับคลิปนี้ไปแล้วบายสระมาจูบ